บทที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด ก่อนงานแต่งงาน ทั้งหมดเป็นสีชมพูอ่อนเป็นแป้งฝุ่นชุ่นชินละเอียดและสะอาดเหมือนสีของเส้นแบ่งบนท้องฟ้าที่จุดเริ่มต้นของรังสีของดวงอาทิตย์เป็นเจ้าหญิงนกยูงที่พบมนุษย์จำนวนมากที่ย้อม และทอเสื้อผ้าและทำให้มันเล็กหลังจากการดีบักนับครั้งไม่ถ้วนในสายตาของเธอ เครื่องประดับเงินบริสุทธิ์ในกลุ่มไม่คู่ควรกับลูกสาวของเธอเองที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสายเลือดแต่มีสายเลือดของเธอเองอีกต่อไป อะไรกันไม่ชอบเหรอเจ้าหญิงนกยูงพูดด้วยรอยยิ้มการซื้อชุดแต่งงานให้หล่อนดูเป็นธรรมชาติสำหรับเธอ ฉันชอบมันสวยมากเสี่ยวอูมองไปที่ขอบเงินฝังในรูปของย่าบนกระโปรงยาวซึ่งปรากฏเป็นสีน้ำเงินภายใต้แสงไฟของวัง ความงามของกระโปรงทั้งหมดเป็นการผสมผสานระหว่างความสง่างามและความบริสุทธิ์ความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้อย่างสมบูรณ์ค่อนข้างคล้ายกับกลุ่มการแต่งงานในชาติก่อนของเธอแต่มีองค์ประกอบมากกว่า แล้วเจ้าจะใส่ชุดนี้หรือว่าแต่องค์หญิงเสือขาวเตรียมอะไรให้เจ้าเจ้าหญิงนกยูงแสดงความดีใจเมื่อเห็นการปรากฏตัวของเสี่ยวอูในขณะนั้น นางเตรียมชุดยาวนี้และนางก็กังวลใจเป็นที่สุด เกี่ยวกับซูฉินเขายังเตรียมบางอย่างสำหรับเสี่ยวเหมยแต่ในท้ายที่สุดเสี่ยวอูรู้สึกอับอายเพราะเขาไม่สามารถตัดสินใจได้ แม่ได้ตั้งค่าการทดสอบอื่นๆซึ่งคุณปู่ร้องขอเป็นพิเศษทั้งหมดเพื่อทำให้เรื่องยากสำหรับพี่ชายเซียวอูหัวเราะในขณะที่เจ้าหญิงน้อยของตระกูลเสือขาวเสี่ยวซานต้องการแต่งงานกับเธอจริงๆและอาจจะไม่ก็เพียงพอที่จะผ่านการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ ครอบครัวของคุณฉันเคยเห็นคนที่ปกป้องถังซานแต่ฉันไม่เห็นใครที่ปกป้องถังซานคุณแต่งงานกันดีๆได้ไหมเจ้าหญิงนกยูงรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ฉันเชื่อพี่ใช่แม่สมัยก่อนพ่อกับแม่แต่งงานกันเป็นอย่างไรบ้างเสี่ยวเหมยซุบซิบกับเจ้าหญิงนกยูง เขาครอบครัวโดยตรงออกแถลงการงานแต่งงานระหว่างฉันกับเขาไม่ใช่เสื้อผ้าเหมือนกัน แต่มันสวยงามและสวยงามเจ้าหญิงนกยูงกล่าวด้วยรอยยิ้มความทรงจำมากมายผุดขึ้นในใจเธอหลังจากหลายปีผ่านไปเธอยังเปลี่ยนจากพระเอกของงานแต่งมาเป็นแม่ที่ตอนนี้ส่งลูกสาวไปแต่งงาน ในอนาคตเซียวซานกับฉันจะไม่ยอมให้พ่อกับแม่ต้องพรากจากกันอีกเซียวอู่ยิ้มและพูดกับเจ้าหญิงนกยูงโดยไม่มีเหตุผล เมืองเคริตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลจีนตะวันออกของทวีปนางฟ้าในขณะที่เมืองไม้ตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลตะวันตกของทวีปนางฟ้า ในตอนแรกเสี่ยวซานข้ามมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมดและอันที่จริงเขาได้วงกลมสีน้ำเงินฝรั่งเศสหนึ่งครั้งก่อนที่จะมาถึงเมืองไม้ ทีมที่ออกเดินทางไปเมืองได้ออกจากเมืองไม้ไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนอกจากกลุ่มต้นไม้น้ำเงินทองแล้วผู้อาวุโสกว่าสิบคนของเผ่าอื่นและเหยาเหลียนผู้เฒ่าคนปัจจุบันก็อยู่ในทีมงานตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง ในเช้าวันที่เขาออกเดินทางเพื่อต้อนรับญาติของเขาเมื่อเสี่ยวซานเห็นสมาชิกกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองพร้อมที่จะไปเสี่ยวซานอดไม่ได้ที่จะกระตุกมุมปากของเขา มีสมาชิกประมาณ สองพัน คนของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองและมากกว่า แปดสิบ ยุทธของสมาชิกที่ไปที่เมืองเครีในครั้งนี้ก็ทำตาม ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองที่เหลือในเมืองไม้ยังคงบ่นว่าเสียใจที่พวกเขาไม่สามารถเห็นงานแต่งงานของหัวหน้าเผ่าและบ่นโดยตรงว่าเสี่ยวซานแต่งงานแล้วทำไมเขาถึงเป็นผู้ชายล่ะไปที่เมืองหลักของผู้หญิงเพื่อแต่งงาน อย่างไรก็ตาม ความจริงก็คือสารบรรพบุรุษคัดเลือนญาติยาโดยศิลปะการต่อสู้และค่าเริ่มต้นคือทางใต้จะเข้าร่วมครอบครัวเสี่ยวซานรู้สึกทำอะไรไม่ถูกกับกฎนี้แต่มีข้อพิพาทบางอย่างภายในเผ่าต้นไม้น้ำเงินทอง ในท้ายที่สุดจินเหมียวหลินก็กระโดดไปข้างหน้าทุกคนและถามคำถามสำคัญกับกลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองที่ไม่เห็นนอด้วย ข้างหลังเจ้าเมืองแห่งเมืองเคอรี่มีจักรพรรดิอูนพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่พวกเรามีอะไรอีกเราต้องการอะไรอีก เผ่าต้นไม้น้ำเงินทองทั้งหมดตกตะลึงใช่เจ้าเมืองเคอรี่ได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิพวกเขามีอะไรบ้าง ไม่สามารถเอาบรรพบุรุษของต้นไม้หลับไหลออกมาได้ใช่ไหมแม้ว่าแทงแซนจะมีความแข็งแกร่งในการสังหารจักรพรรดิกิง กง แต่อันดับของจักรพรรดิเสือขาวนั้นสูงกว่าจักรพรรดิกิงกิงยิ่งกว่านั้นในสีน้ำเงินในสายตาของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองแทงซันฆ่าจักรพรรดิกิงกงด้วยพลังของบรรพบุรุษของต้นไม้ ประโยคนี้ทำให้ชาวต้นไม้น้ำเงินทองไม่พอใจโดยตรง ขบวนรถกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนใช้เวลา เจ็ด วันในการเดินทางจากด้านหนึ่งของทวีปนางฟ้าไปยังอีกด้านหนึ่งตกตะลึงอย่างมาก โดยเฉพาะเมืองคิงคองที่หมุนรอบต้นไม้น้ำเงินทองโดยสิ้นเชิงครั้งสุดท้ายที่เผาต้นไม้น้ำเงินทองออกไปอย่างตะกุกตะกักคิงคองซิตี้เสียจักรพรรดิไปคราวนี้มันก็แค่การแต่งงานแต่ขนาดเท่ามันดูจริงมันน่ากลัวเกินไป พี่ชายคุณจะแต่งงานเร็วๆนี้รู้สึกยังไงบ้างเหมียวเซินถามถังซานดูเหมือนว่าเธอจะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าแม้ว่าเธอจะอายุเกินร้อยปีแต่เธอก็ยังเป็นสาวพรหมจารีจากสภาพจิตใจมุมมองแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง